มันต่างจากรุ่นอื่นยังไงใช่ไหมใช้เป็น USB T1M รองรับ Matter ด้วยนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเลือกของทีนึงก็นานนิดนึงนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI MORE วันนี้มาแต่งบ้าน smart home บ้านใหม่ของเรากันหน่อยดีกว่า ก็ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เป็น Door Sensor Motion Sensor Smart Switch บางทีเราอาจจะเจอปัญหาที่ไม่ได้ใช้ Presence Sensor หรือว่า Millimeter Wave อันนี้มันจะแม่นกว่าใช่ไหมแต่อันนี้เราก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะไอตัว Door Sensor เนี่ย อย่างเช่นตรงระเบียงหรือว่าตรงตู้เก็บของของเรา ถ้าเกิดว่าประตูมันเปิดเนี่ยเราก็จะให้ไฟมันติดนะครับผมแต่เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราปิดประตูไฟมันก็ปิดใช่ไหมทีนี้เราก็ใช้กับอะไรที่มันเป็นแบบสามารถเปิดตลอดได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับผมเวลาเราเข้าไปเอาของหรือว่าเวลาเราเข้าไปตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยตรงระเบียงคอนโดเราก็ใช้ก็อาจจะแง้มไว้นิดนึงเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็น door sensor แต่มันพิเศษกว่าตัวอื่นนี่คือนี่อันโคตรใหญ่ก็มันต่างจากรุ่นอื่นยังไงใช่ไหมคือตัวนี้มันจะเป็นแบบ Zigbee เหมือนกันนะ แต่ว่าใช้เป็น USB นี่เวลาถ่านหมดก็ไม่จำเป็นต้องไปเอามาเปลี่ยน ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อกันแล้ว แล้วก็เป็น
Okay.
low consumption ด้วยนะ ก็ด้วย Zigbee มันกินพลังงานนิดเดียวใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็น Wi-Fi แล้วใส่ถ่านหรือว่าใช้เป็นชาร์จเนี่ยก็จะหมดเร็วกว่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมแต่ Zigbee นี่ช่วยได้เยอะอ่ะ
Okay.
มาดูกันหน่อยดีกว่า คือมันอันใหญ่ขนาดนี้ เอาไปติดตรงประตูบ้านจะน่าเกลียดไปนิดนึงก็เลยเอาไปแอบในห้องเก็บของได้สบายๆเลย
Okay.
แล้วก็ในส่วนของตัว Smart Switch เนี่ยจะใช้เป็นหลอดไฟอัจฉริยะ หรือว่าควบคุมผ่าน Wi-Fi หรือ Zigbee ก็ได้นะ แต่ของเราจะใช้เป็นตัวนี้เลย ก็มันเป็นแบบว่าไฟนีออนแบบหลอดยาวๆ จะไปเปลี่ยนก็ไม่มีแบบ smart ให้นะ ก็เลยใช้เป็นพวก Smart Breaker นะ อันนี้หรือว่าจะเรียกว่า Smart Switch ก็ได้ อันนึงเนี่ยมันเชื่อมต่อผ่าน Zigbee เนาะอีกอันนึงก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แต่เราเนี่ยทั้งหลังจะเน้นให้เชื่อมต่อผ่าน Zigbee แล้วนะครับผมตอนที่เน็ตตัดหรือว่าไม่มีเน็ตเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้เนาะตัวนี้ Max Load ก็รองรับถึง 16 แอมป์เลยเนาะก็โอเค ไฟบ้านเราใช้งานง่าย ๆเลยนะครับผมคือเรามีสายไฟมาตัดสายไฟไปตรงกลางนี่แหละ ก็สาย line กับ neutral เนาะใส่เข้าไปเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ใส่เข้าตัวโหลดหรือว่าหลอดไฟนั่นเอง ใช้งานง่ายมากๆ เชื่อมต่อผ่าน Zigbee เนาะรวมถึงตัว Door Sensor เห็นมันเป็น USB Micro USB เนี่ยมันก็ยังเชื่อมต่อผ่าน Zigbee นะ มาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่า
Okay.
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่พลาดไม่ได้100 200 เองมันใช้วัดกระแสไฟบอกตัวกาว หรือว่าบอกความผิดปกติของไฟบ้านเราได้เลยนะนี่เขาก็จะมีบอกมาเลยอันไหน connect หรือว่าอันไหน open ground ปกติแล้วมันก็จะเป็น open ground เนาะซึ่งมันควรจะเป็น connect นั่นแหละก็คือตัวนี้มันจะเป็นแค่สาย line กับ neutral ไม่มีกาวมันก็เลยได้เป็น open ground เดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกเดี๋ยวต้องมาตัดเบรกเกอร์กันก่อนนะ จะต้องมาหาตัวที่มันเนี่ยเป็นเส้นเดียวกัน เดี๋ยวห้องโถงน่าจะเป็นอันนี้แหละลองดูกันหน่อยชึบปุ๊บอ่ะถูกต้อง นี่เลยไม่มีไฟชึบชึบอ่ะใช้ได้ ตัวนี้เราจะไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะ ในส่วนของตัวสวิตช์ไฟ หรือว่าแป้นในการกดเปิดปิดอ่ะเราก็จะไปทำตัวเฮ้ยเดี๋ยวตะกี้ลืมก่อนตัดไฟไม่เป็นไร ก็คือมันจะมีตัวสวิตช์หน้าหลังนี่ line กับ neutral อยู่เนาะเดี๋ยวเราไปตัดแล้วก็ไปวัดเอาหน้างานเลยแล้วกันไปอันดับแรกเลยก็ door sensor นี่แหละง่ายสุดแล้วโอเคนี่เปิดปิดติดอ่ะมา ไม่ใช่เลยนะตรงนี้ไอ้ นี่ใหญ่สุดให้ตัวนี้ที่หนึ่งเลย มันใช้เป็นแบบชาร์จไฟอะเนาะมันก็เลยมีวงจรทำใหญ่เป็นพิเศษนะครับผม
Okay.
เรียบร้อยเปิดปิดโอเคมีสัญลักษณ์บอกพิกัดอยู่แล้วปุ๊บนี่เอาไปชาร์จได้ง่ายๆเลยนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะน่าจะหลายเดือนหรือว่าแล้วแต่การใช้งานเพื่อนๆเนี่ยเปิดปิดบ่อยแค่ไหนด้วยแหละทีนี้เดี๋ยวเราไปทำตัว Smart Switch กันหน่อยดีกว่าอันนี้ก็เป็นตัวที่เราจะมาต่อเนาะเดี๋ยวจะมาตัดสายตรงนี้เราก็จะมาต่อตัว Smart Switch แล้วก็แปะไปตรงนี้ใช้ได้เลยอันนี้ก็มีซ้ายขวาเนาะแต่ว่าสายไฟที่มันมาจากจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนอันไหนสาย
Okay.
line ไหนสาย neutral แล้วก็ปึ๊บเปิดเบรกเกอร์มาตรงนี้ก็จะยังเช็คได้อยู่ เรียบร้อยโอเค ก็จะออกมาแล้วเราก็จะมาเจอกันเนี่ยตัวแปลงไฟแล้วก็ตัวนี้ที่เป็นสาย line กับ neutral เนาะแค่นี้เราก็จะมาหาสายแล้วก็จะไปใช้ตัวสวิตช์ก่อนที่จะมาเข้าตัวนี้แค่นั้นเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนี่มาต่อกันหน่อยดีกว่าเรียบร้อยครับรู้เรื่องพังเฮ้ยตัวนี้มาเปลี่ยนเรียบร้อยมันเป็น อะไรก็ไม่รู้มันเปิดไปอีกทีนึงมันไม่ติดเฉยเลยนะงงมากโอเคไม่เป็นไร ตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่แล้วโธ่ ที่จริงอ่ะมันก็มีแบบว่าใส่แบบเข้าไปในหลุมเลยนะแต่เราขี้เกียจเจาะเป็นวงกลมอ่ะซึ่งตัวนี้ปุ๊บมันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมโดยที่ใช้แค่พุกกับสกรูเนาะเจาะเป็นวงกลมนี่ต้องวงใหญ่มากๆเลยเราอยากจะได้ไฟแรงๆเนาะเดี๋ยวหาของไม่เจอแค่นี้ก็รกจะแย่อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเลเซอร์นะครับผม แต่สั่งงานด้วยเสียงไม่ได้แล้วเขาก็จะมีในส่วนของคู่มือกับอุปกรณ์มาให้อันนี้มันจะถอดไม่ได้นะมันจะเป็นชิ้นเดียวกันทำไมไม่ซื้อ smart มาเลย <laughs> เราตั้ง automation ไปเรียบร้อยแล้วที่จริงอ่ะมันก็ราคาถูกด้วยแหละแล้วก็จะมีในส่วนของพุกกับสกรูโอเค อ่ะมาติดตั้งใช้งานตัวนี้แทนมันจะเป็นแค่สาย line กับ neutral เดี๋ยวเราจะใส่ไปยังเจ้าตัวนี่ก่อนที่จะเข้ามายังหลอดไฟแค่นี้เองเนาะในส่วนของตัว Smart Switch เนี่ยก็มาต่อกับตรงนี้ได้เลยในส่วนของตัว
Okay.
in ก็ทั่วไปง่ายขึ้นเยอะไปโอเคก็จะเป็นประมาณนี้แหละนี่เอาตัวนี้ไปใส่พุกกับสกรูก่อนเอานี้ก็ยึดปุ๊บไปกับฝ้าเพดานได้เลยแต่ของเราเนี่ยมันมีอุปกรณ์ก็จะได้ใส่ไปในนี้ด้วยไม่ต้องไปเจาะรูยัดๆเนาะลุยกลับมาที่ที่คุ้นเคยเดี๋ยวขอไปสับคัทเอาท์ก่อนโอเคเรียบร้อยมันก็จะมีอยู่แค่ตัวนี้แหละตัวท้าย โอเค แล้วก็จะเป็นสาย line neutral 3 อันนี่มีถุงมือแล้วนะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อนมาดูอันไหนสาย line neutral อันนี้สายลายอันนี้ไม่มีไฟอันนี้ไม่มีไฟโอเคมี neutral 1 2 อันแล้วก็สายลายอ้าวเดี๋ยวโอเคมาแล้ว อ่ะทีนี้ก็มาต่อได้เลย
Okay.
แล้วก็จะเอาตัวนี้นี่มาต่อเรียบร้อยก็สีแดงเนาะสาย line กับ neutral สีขาวสาย neutral ก็มาตัวนี้เลยสีแดงข้างบนแล้วก็สีขาว2อันเนี่ยข้างล่างแล้วก็ตัวนี้ออกไปยังหลอดไฟแต่ที่จริงอ่ะมันสลับได้แหละแต่ก็ต่อให้ถูกดีกว่า อ่ะได้แล้วสาย line กับ neutral อันนี้เขาพ่วงมาเนาะเราก็พ่วงกลับไปให้เขา แล้วพวกนี้ก็เข้าไปบนฝ้าได้ โอเค แล้วก็ด้านนี้เดี๋ยวใส่ไฟมาอย่าลืมล็อกเดี๋ยวมันหลุดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราขอไป โอเคเรียบร้อยถือว่า work นะมีไฟติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมาเปิดลองดูกันหน่อยดีกว่านี่โอ้โหสว่างจ้าเลือกแบบที่ครูไว้สว่างที่สุดแล้ว18 วัตต์มาอันนี้เป็นอีกสายไม่ได้ใช้อันนี้ก็จะเป็น neutral แล้วก็จะเป็นสายลายเนาะอ่ะมากันกับพวกเดี๋ยวนี้พันเก็บไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าถ้าเกิดว่าประตูเปิดปิดเนี่ยมันจะใช้ automation ของ Zigbee ได้หรือเปล่าอุ้ย ดีนะสายไม่มีไฟแม้ในหัวสั่นไปเรียบร้อย ปึ๊บเดี๋ยวขอปิดประตูก่อนปิดไฟก็ปิด เปิดก็เปิดเฮ้ยรวดเร็ว Zigbee นะ นี่เป็นไง ได้ทั้งวันอะอย่างเงี้ยได้ทั้งวันอะโอเคเดี๋ยวขอประกอบกลับเข้าไปหน่อยดีกว่าอันนี้ไม่ต้องปิดคัทเอาท์ก็ได้นะครับผมไปลุยกันเลย โอเคเรียบร้อยเราก็จะได้ automation นี่จาก Door Sensor and Big Boom แล้วก็ โคมไฟโดยที่ไม่ต้องไปควักหลุมแล้วสวิตช์เราก็แอบไปในฝ้านะถ้าเกิดว่าเราจะมาหยิบของจะมาใช้งานเนี่ยเราก็แง้มประตูไปนิดหน่อยก็ได้ประมาณนี้อันนี้ปิดไปเลย แล้วก็เนี่ยแง้มประมาณนี้มันก็จะเปิดตลอดนะครับผมไม่ต้องใช้ motion ก็ได้โอเคเดี๋ยวเลือกของทีนึงก็นานนิดนึงนะ <laughs> เยอะจัดๆนะครับผมโอเคเลยค่อยๆทยอยใช้กันไปนี่ เฟี้ยวเลยนะแล้วก็ปิด แล้วก็เปิดโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวอุปกรณ์ Zigbee ทั้งคู่เรียบร้อยเป็นไงกันบ้างตัวนี้ก็จะเป็น Door Sensor กับตัว Smart Switch เนี่ยเราจะพยายามใช้อุปกรณ์ที่เป็น Zigbee ทั้งหลังนะแต่ก็ไม่เป็นไรมันจะมีตัวที่ต้องใช้ Wi-Fi อยู่ก็ให้อภัยนะครับผมเพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดของ AQARA เลยเนี่ย T1M รองรับ Matter ด้วยนะนี่ทำตัวกล่องมาอย่างสวยนะผมใช้งานจริงเดี๋ยวไปติดตั้งคลิปหน้าไปดูพร้อมกันรุ่นใหม่ล่าสุด Ceiling Light Platform T1M เนาะอันนี้ก็ใช้เป็นทั้ง global หรือว่าใช้ตัว China ก็รองรับนะครับผม 1,600 million color นี่ RGRA ค่าความเที่ยงตรงกว่า 90 นะครับผมรองรับตัว Matter แล้วก็ใช้งานกับ Apple HomeKit อะไรอย่างนี้ได้หมด Google Assistant หรือว่า Amazon Alexa เนาะแค่นี้ก็ใช้งานได้ดีนะก็รอชิ้นสุดท้ายสำหรับห้องนั่งเล่นแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก Smart Panel แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ด้วยถ้าเกิดว่าข้อมูลสินค้าแล้วก็ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับในส่วนของ automation หรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็ไปไล่ดูคลิปแรกๆได้เลยนะเวลาตั้งอะไรอย่างงี้มันก็แล้วแต่แพลตฟอร์มอะเนาะอันนี้เป็นแบบว่าแนวทางแล้วกันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดในส่วนของ gadget ชิ้นต่อไปนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย